การนิเทศติดตาม การเปิดภาคเรียนที่ สอง และการจัดการเรียนการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ การบริหารงานทั่วไป ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา การจัดสวัสดิภาพของนักเรียน โรงเรียนได้จัดมาตรฐานการจัดสวัสดิภาพของนักเรียน โดยให้มีครูเวรประจำวันบริเวณทั่วไป และครูเวรประจำวันเฉพาะจุด เพื่อดูแลนักเรียนให้เกิดความเรียบร้อยและความปลอดภัย การจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ปลอดภัย มีการพัฒนา ปรับปรุง และซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบและสิ่งปลูกสร้างอื่น ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามที่ได้จัดทำโครงการ การให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ มีการจัดรายการอาหารกลางวัน ร้านที่จำหน่ายอาหารให้มีคุณค่าครบถ้วนทางโภชนาการ ทุกร้านตรวจโรคติดต่อร้ายแรง สวมผ้ากันเปื้อนและหมวกทุกครั้ง จัดโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งให้เพียงพอสำหรับนักเรียน และเตรียมหม้อลวกช้อนและตะเกียบ เพื่อฆ่าเชื้อโรคจากความร้อน อุปกรณ์ประกอบอาหารสะอาด ถูกสุขอนามัย และมีการจัดเก็บเป็นที่ มีการจัดห้องพยาบาลให้มีเวชภัณฑ์ยา อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีการตรวจสอบวันหมดอายุของยา ตรวจสอบเครื่องชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ให้มีความพร้อมในการใช้งาน และจัดให้มีครูอนามัยโรงเรียนหรือผู้รับผิดชอบ การป้องกันภัยธรรมชาติ จัดทำแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ และวิธีการให้ความช่วยเหลือนักเรียน ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครอง ทราบถึงสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น อาทิ อัคคีภัย ภัยพายุฤดูร้อน ภัยหนาว อุทกภัย เป็นต้น ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทางราชการและติดตามข่าวสารอยู่เสมอ ติดตามสถานการณ์สาธารณภัยจากเว็บไซต์ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ซักซ้อมแผนการเผชิญเหตุในสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อเตรียมรับมือกับภัยธรรมชาติทุกรูปแบบ การป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จัดให้มีระบบคัดกรองและแยกเด็กป่วย จัดกิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมอนามัยที่เหมาะสมในการป้องกันโรค ให้ความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียน คณะครูและผู้ปกครอง และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในสถานศึกษา สร้างและพัฒนานักเรียนกลุ่มแกนนำเยาวชนสาธารณสุขในโรงเรียน ยสร สถานศึกษามีเบอร์ติดต่อโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียงสถานศึกษา และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างมีประสิทธิภาพ การป้องกันภัยจากยาเสพติด สารเสพติด เข้มงวดกวดขันให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัยยาเสพติด สารเสพติดทุกชนิด ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดระหว่างครูผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษาวางแผนจัดกิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมอนามัยที่เหมาะสม การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เข้มงวดกวดขันให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดอาวุธทุกชนิด ตรวจสอบและควบคุมการใช้วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอันตราย การป้องกันการเล่นพนันออนไลน์ ศึกษาสภาพปัญหาการพนันออนไลน์ที่เป็นภัยคุกคามร้ายแรง กำหนดแนวทางและมาตรการแก้ไขปัญหาการเล่นพนันออนไลน์ สร้างค่านิยมให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่เอาพนันออนไลน์ สอดส่องดูแลไม่ให้มีการพนันออนไลน์ในสถานศึกษา แต่งตั้งผู้รับผิดชอบเพื่อทำหน้าที่ในการให้ความรู้ เฝ้าระวัง สังเกตพฤติกรรมที่มีความเสี่ยง และสร้างการรับรู้ด้วยการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเข้าใจ และมีความตระหนักถึงปัญหา และผลกระทบของการเล่นพนันออนไลน์ สุขาดีมีความสุข การปรับปรุงและซ่อมแซม ได้แก่ การปรับปรุงซ่อมแซมสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือให้สะอาดและถูกสุขลักษณะ การปรับปรุงซ่อมแซมประตูห้องน้ำ ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและมีความปลอดภัย จัดการระบบน้ำประปาให้มีความเพียงพอ ดูแลเรื่องระบบไฟฟ้า แสงสว่างภายในห้องน้ำให้เพียงพอและปลอดภัย ทาสีห้องน้ำ จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกให้เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ได้นำแนวคิดในการบริหารจัดการสถานศึกษาตามแนวทางศาสตร์พระราชา สู่การทำงานอย่างมีความสุข หก เอส โมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการโดยการประสานความร่วมมือระหว่างผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับการบริหารการศึกษา โดยเริ่มที่ตัวของผู้บริหารในการทำความเข้าใจต่อทฤษฎีอย่างถ่องแท้ มีความพร้อมในการดำเนินการตามระบบการบริหารจัดการที่เปลี่ยนแปลง และการจัดการศึกษาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารงานวิชาการ สถานศึกษามีการปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ทันสมัย เหมาะสมกับความต้องการและบริบท ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดแผนการเรียนที่หลากหลายตามความถนัด ความเหมาะสมกับวัย มีการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างคุณลักษณะผู้เรียน สร้างคนดี มีคุณธรรม ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน การพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime การส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพตามพหุปัญญาผ่านกิจกรรมต่างๆ การจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสมรรถนะสำคัญในการดำรงตนในโลกยุคดิจิทัล การวัดและประเมินผล มีการจัดกิจกรรมค่ายวิชาการ การแก้ศูนย์ ร มส และมผ และกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ พี แอล ซี ป้องกันและแก้ไขปัญหา นักเรียนที่ติดศูนย์ ร มส และมผ การดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ปี ให้สอดคล้องกับมาตรฐานคุณภาพการจัดการศึกษา การขับเคลื่อนพิซซ่า สองพันยี่สิบห้า โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีความพร้อมในการพัฒนาผู้เรียน มีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาพิซซ่า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือนักเรียนอายุ สิบห้า ปี จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ส่งเสริมให้ครูนำข้อสอบหรือชุดแบบฝึกด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มาบูรณาการกับรายวิชาพื้นฐาน กำหนดปฏิทินการเข้าทดสอบ พิซซ่า ผ่านระบบพิซซ่าสไตล์อย่างน้อย หก ครั้งต่อภาคเรียน ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ และรายงานผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด การดำเนินงานระบบแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิต เปิดโอกาสให้นักเรียนเข้าร่วมงาน Open House ของมหาวิทยาลัยต่างๆ จัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมผู้เรียนด้านการศึกษาต่อ เตรียมความพร้อมพิชิต ที แคส จัดกิจกรรมติว ที แกต ที แพท โอ เน็ต เอ เลเวล ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทุกคน และจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านอาชีพให้กับนักเรียน การบริหารงานบุคคล ความพร้อมของผู้บริหาร ครู และนักการภารโรง โรงเรียนวางแผนเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลในกลุ่มงานทั้ง สิบเก้า งาน กำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานทั้ง สิบเก้า งานเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติเดียวกัน คัดเลือกบุคคลในกลุ่มงานเข้าทำงาน ตามความรู้ ความสามารถ และพัฒนาทักษะของครูที่รับผิดชอบงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อองค์กรโดยภาพรวมมากที่สุด การพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรตามมาตรฐานวิชาชีพ จัดทำโครงการพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรตามมาตรฐานวิชาชีพ การส่งเสริมประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มบริหารงานบุคคลโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ได้มีการส่งเสริมประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยยึดคู่มือการทำงานตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานงบประมาณ ความพร้อมของแผนการใช้จ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมคณะกรรมการฝ่ายบริหารของโรงเรียน เพื่อวางแผนการจัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมคณะกรรมการฝ่ายบริหารของโรงเรียน หัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดสรรงบประมาณ งานแผนงานของโรงเรียนจัดการประชุมครูเพื่อดำเนินการชี้แจง การเขียนโครงการและกิจกรรมต่างๆ ตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรร และงานแผนงานของโรงเรียน รวบรวมเอกสารโครงการหรือกิจกรรม เพื่อนำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษา การสร้างความเข้าใจ ประชุมครูเพื่อชี้แจงขั้นตอนเกี่ยวกับการใช้เงินที่ได้รับจัดสรรในโครงการต่างๆ การเบิกจ่ายงบประมาณ ครูผู้รับผิดชอบโครงการกิจกรรม ดำเนินการตามโครงการหรือกิจกรรม เสนอเอกสารต่อเจ้าหน้าที่งานแผนงานและเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียน เจ้าหน้าที่พัสดุดำเนินการติดต่อร้านค้าเพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ เจ้าหน้าที่พัสดุจัดทำเอกสารล้างหนี้และส่งเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่การเงิน และเจ้าหน้าที่การเงินดำเนินการเบิกจ่ายค่าวัสดุอุปกรณ์หรือค่าจ้างให้กับร้านค้าต่อไป